เนี่ยนี่เจ้าต่อตอปิโด เอามือของแกออกไปได้ไหมเนี่ยฮะฉันหลับไม่ได้เลย โอ้คุณยายนี่ก็จะช่วยให้คุณยายหลับสนิทไง นี่คุณยายกับต่อตอปิโดเลิกทะเลาะกันได้แล้วเนี่ยดูหนังไม่รู้เรื่องเลย อ่ะก็ฉันช่วยไม่ได้นี่คุณยายมาเบียดฉันเองอ่ะแกนั่นแหละเจ้าต่อตอปิโด อ่าฉันดูหนังไม่ได้รู้เรื่องอ่ะ งาช่วยผมด้วยโก หนึ่งชั่วโมงต่อมา อืมนี่มันรอยเท้าอะไรเนี่ยนะ อะไรอ่ะเออทำไมมันไปอยู่ข้างบนได้ตุ๊กแกเหรอ ไป ต่อตอปิโดตื่นเร็วไม่ รีบไปที่ห้องใต้ดินเร็วไม่ตะขาบบุกงาไม่นะทุกคนคุณครูเป็นตะขาบนะครับเราต้องวิ่งหนีคุณยายไปเร็วเราต้องหาไอเทมก่อนแล้วโอเคได้เวลาผจญภัยกันอีกแล้วนะครับตอนนี้อันนี้ล็อกนะครับต้องใช้กุญแจอันนี้เปิดเปิดมาอันนี้ใช้น้ำมันนะครับจึงอันนี้เปิดไม่ได้ใช้ค้อนงั้นเราต้องลงไปก่อนก่อนที่จะโดนตะขาบเขมือบนะครับทุกคนตอนนี้ตะขาบได้เวลาหาเหยื่อแล้วตะขาบบอกว่าหิวมากๆเลยนะครับตรงนี้อ่านี้ไม่ได้นะครับโอเคเราต้องหาไอเทมก่อนว่าเจอกุญแจสีแดงนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าห้องไหนเดี๋ยวเราวิ่งไปเรื่อยๆนะห้องนี้หรือเปล่าชั้นบนป้าคุณยายแกรนนี่อันนี้ไม่ใช่โอเคงั้นแสดงว่าชั้นล่างทุกคนว้าว้าวตะขาบคุณครูมาทุกคนดูสิวิ่งหนีก่อนแล้วลงมาถึงโอเคลงมาแล้วเอ๊ะประตูแดงอยู่ไหนเนี่ยอ้าวเจอแล้วถึงเปิดประตูปึ๋งมาแล้วแล้วก็คุณยายเอาน้ำมันไปโอเคขึ้นไปชั้นบนกันนู่นครับตะขาบไปตรงนู้นแล้วทุกคนนั่นไงคุณยายขึ้นชั้นบนเร็วสีเขียวสีเขียวสีเขียวอยู่ตรงไหนเอ่ยโอ้เสียงน่ากลัวมากทุกคนฝั่งนี้ไม่มีอ่ะทำงานแล้วนะครับตรงนี้แต่ว่าต้องเอากุญแจสีเขียวไปเปิดก่อนคุณยายอยู่ตรงไหนอ่ะหาประตูสีเขียวนะครับว้าวมาแล้วข้างหลังข้างหลังตะขาบมาคุณยายเดี๋ยวว้าวตะขาบไปตรงนู้นแล้วกุญแจสีเขียวห้องนี้ไม่มียังหาไม่เจอเอ้ยเจอแล้วข้างหน้านี่ไง เรียบร้อยโอเคเปิดประตูเข้าไปเจอไม้นะครับคุณยายเอาไม้ไปเรียบร้อยว้าวตะขาบมาข้างหลังโอ้ตะขาบตะขาบไปเร็วคุณยายเราต้องรีบขึ้นไปนะขึ้นมาข้างบนนะครับตรงนี้แล้วก็เอาไม้มาวางบริเวณตรงนี้รวดเร็วมาแล้วนั่นไงตะขาบมาแล้วเราก็มาฝั่งนี้นะครับมีไอเทมโอเคเก็บบล็อกไปเรียบร้อยแล้วไม่นะตะขาบดักอยู่ระวังนะคุณยายหลบเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยแล้วก็ขึ้นไปนะครับตรงนี้ตะขาบอยู่ฝั่งนู้นแล้วแต่ว่าเราเปิดไม่ได้ที่นาต้องมีกุญแจม่วงนะครับน้ำเงินโอเคแล้วต้องมาแล้วลงเร็วต้องหากุญแจก่อนเอ๊ะเหมือนมีห้องหนึ่งนะที่เราเจอน่าจะห้องนี้นะทุกคนนี่ไง เจอแล้วคุณยายเจอกันชั้นบนนะห้องนั่งเล่นห้องนี้อ่ะนี่ไงขึ้นมาชั้นบนเร็วคุณยายแล้วก็มาตรงนี้จะรอดไหมเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยจึงเปิดมาแล้วโอเคแล้วก็วางเลยคุณยายปึ๊บ โอ้เรียบร้อยนะครับ เสียงกรี๊ดดังมากนี่ห้องคอมอันนี้อะไรอ่ะเอาขวดไปทำ <laughs> เอาขวดไปทำอะไรได้อ่ะจึ๊บลงมานะครับตามคุณยายมาคุณยายไปไหนอ่ะตามคุณยายอยู่นะครับตอนนี้ นี่แหละ ปานะครับอ๋อ stun <laughs> stun นะครับ stun ยี่สิบวิไปแล้วไปแล้วอึ๊บลงมาจึงลงมาตรงนี้นะครับฝั่งนี้มีอะไรไหมเปิดไม่ได้เดี๋ยวนะอ๋อบล็อกตรงนี้คุณยายจำได้แล้วคุณยายตามมานี่เร็วทางนี้คุณยายน่าจะใช่นะบล็อกอันนี้เดี๋ยวนะขอลองดูอ้าวว้าวระวังคุณยายมาฝั่งนี้เร็วตามมาแล้วข้างหลังเออเดี๋ยวนะบล็อกอันนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆนี่ไงน่าจะใช่เรียบร้อยฟืบฟืบทำลายทำลาย จึบระเบิดแล้วก็เข้ามาข้างในนะครับเจอกุญแจสีทองกับค้อนโอเคค้อนเอาไปทุบไม้ได้ส่วนกุญแจสีทองเราเอ่อลงนี่ไงกุญแจสีทองจึง เปิดประตูได้สีขาวมาเอาสีขาวไปเปิดคุณยายต้องไปทุบนะครับทุบไม้ว้าวข้างหลังไม่ใช่ตรงนี้คุณยายคนละห้องกันคุณยายต้องไปอีกห้องนึงอ่าทุบแล้วเอานี่ไงสีขาวขาดบัตรเหรอแล้วก็ว้าวตกใจมีคนมาอ๋อนี่ไงเราต้องมาตรงนี้นะครับเอาไม้มาทุบตรงนี้จึบ แต่ว่าไม่มีกุญแจสีม่วงนะครับเอ๊ะมันมีทุบอีกนี่อุ้ยตามมาแล้วข้างหลังพวกเราหนีเร็วทุบอันนี้อ่านี่ไงใช้กุญแจสีขาวเปิดปึ๊บเรียบร้อยได้แล้วแต่ว่าขาดบัตรนะครับกุญแจสีม่วงอันนี้ใช้ไปยังอ่ะน่าจะใช้ไปแล้วนะถ้าจำไม่ผิดหรือว่าขึ้นชั้นบนทุกคนอันนี้ไปยังไปแล้วเรียบร้อยมีเวลาสามนาทีนะครับเราต้องขึ้นไปเหรอขึ้นไปชั้นบนนะครับเอ๊ะแต่ว่ามันใช้กุญแจสีอะไรนะว้าวว้าวว้าวดีแล้ว คุณยายมานี่เร็วคุณยายล่อไปเร็วล่อออกไปโอ้ตามมาแล้วโลโอ้ยไปอีกทางนึงโอเคมาฝั่งนี้แล้วกันแล้วก็ขึ้นไปชั้นบนนะครับ เฮ้ยเหมือนมีคนโดนกิน ได้ยินเสียงอยู่ นี่เรียบร้อยเปิดประตูแล้วก็คุณยายมาทุบเร็วนี่ไงและทุบคุณยายทุบเยอะๆทุบให้มันแตกออกมาได้ไหม เรียบร้อยได้บัตรแล้วตามคุณยายไปเลยรอด้วยนะคุณยายเหมือนมีคนโดนโจมตีไปแล้วนะครับไม่รู้ไปไหนแล้วลงชั้นล่างก่อนเราต้องเอาบัตรไปเสียบก่อนนะครับตอนนี้ปุ๊บเฮ้ยเย่เดี๋ยวเราไปไหนแล้วเราผ่านแล้วเหรอเนี่ยไปเลยดีกว่า ถึง งา ในที่สุดเราก็ชนะนะครับออกมาจนได้เอาว่าแต่เดี๋ยวนะ ไม่มีรถเลยเหรอเอ๊ะนั่นไงมีรถคันเก่าๆอยู่ไหนลองสตาร์ทสิตตตตตตตเออไม่ติด นั่งอันนั้นดีกว่า ไปแล้วจ้า โอ้โหเฮลิคอปเตอร์นะครับนี่ทุกคนอ่ามาดูตาต่อไปนะครับว่าใครจะเป็นโอ้โหคุณยายนอน <laughs> คุณยายทำไมนอนท่านั้นเนี่ยเอาแล้วนะครับตอนนี้ดูซิว่ามันจะเลือกใครนะครับระหว่างคุณยายต่อตอร์ปิโดและครูบอดี้เหมือนเดิมนะครับเอิดชุดใครเล็งไปที่ใครคุณยายหรือเปล่าจึ๊บเอ๊ะอย่าบอกนะว่า ฉันเองไม่ อึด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 ชักกระตุกอาฮ่าเราได้เวลาไล่ล่าแล้วนี่เราเป็นตะขาบนะครับต่อตอร์ปิโดดูโหอย่างกับแบบสไปเดอร์แมนใยแมงมุมหรือเปล่าเดี๋ยวกด E เอ้ยกด F เหรอ กด F ไต่ได้นี่ไงไต่กำแพงได้ทุกคนโอ้โหดูเป็นไงอย่างกับสไปเดอร์แมนดูจึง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 อันนี้รอเวลาอะไรอะถ้ากดอันนี้เดินได้โอเคเดินปกติอุ๊ยมาแล้ว ได้เวลาไล่ล่าแล้วนะครับตอนนี้โอ้ชอบไล่ล่าจริงๆเลยตอนนี้มาว้าวเจอคุณยายก่อนเลยแอบแอบกินคุณยายคุณยายเก็บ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 อ๋อเดี๋ยวรอดได้ไงเนี่ยคุณยายขอกินหน่อยโอ้โหมาหน่อยคุณยายบอกว่าไม่ไหวอย่ามาไล่ฉันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เอาปิด นี่แหละเรียบร้อยนะครับ <laughs> ปิดประตูใส่หน้าฉันดีนะลายต่อไปใครดีเอ่ยก็เหลือครูบอทอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วจ้าเปิดปีนขึ้นไปปีนลงมาไปไหนแล้วโอ้ขึ้นไปอีกเอ๊ะตรงนี้ได้จ้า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 นี่เป็นไงดู ดูดูการไต่ระดับดูจึงมาโอ้เวียนหัวแล้วจะอ้วกแล้วเอ้ยเจอแล้วโอ้กินไปแล้วเรียบร้อยห้องนี้ จึ๊บกินกินกินนี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ วุบวับวับวับเรียบร้อยนะครับสังหารหมดเลยฮ่าฮ่าเราเป็นฝ่ายชนะนะครับ อิ่มแป้ จึ๊บตีลังกาหมุนก่อน ลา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 นี่คุณยายเลิกนอนท่านั้นได้แล้วนะเดี๋ยวเลือดก็ลงหัวหมดหรอกเนี่ยก็ฉันอยากจะนอนท่านี้นี่ โอ้คุณยายมันอันตรายมากเลยนะเนี่ยก็ฉันสนุก ต่อไปดูซิว่าเขาจะเลือกใคร เนี่ยเลือกฉันสิเนี่ย นั่นไงคุณยาย เป็นจนได้บอกให้นอนดีๆไงแล้วตานี้ฉันต้องตกใจไหมเนี่ยฮะคุณยายตกใจหน่อยเถอะเจ้าต่อตอร์ปิโด ตกใจก็ได้ไปแล้ววายงาไม่นะคุณยายกลายเป็นตะขาบไปแล้วทุกคนโอเคเราต้องหาทางออกเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เราไม่ได้เป็นตะขาบแล้วจึงไม่มีเอ้ยเจอกุญแจเขียวจึบได้แล้วเรียบร้อยไปกันต่อเลยโอ้โหนี่มันเจอคุณยายแล้วนี่ไงไม่คุณยายเป็นตะขาบติดอยู่ตรงกำแพงนะทุกคนระวังไม่มาแล้วโอ้มาอย่างรวดเร็วเลยทุกคนนั่นไงระวังนะมาอีกฝั่งนึงก่อนโอ้โหไล่ตามมาติดๆเลยคืบคานมา ดูสิเกาะเป็นจิ้งจกเลยอ่ะคุณยายอันนี้ไม่มีไม่มีลงมาเอ้าคอนคูบอดีระวังคูบอดีโดนไล่ล่าแล้วนะครับตอนนี้คูบอดีเดี๋ยวล่อให้คูบอดีกำลังแบบว่าโดนไล่ล่าอยู่นะครับตอนนี้คูบอดีไปไหนแล้วเนี่ยหาคูบอดีอยู่เจอกุญแจแล้วเปิดก่อน โอเคเจอไม้นะครับเรียบร้อยคูบอดีไปไหนอะคูบอดีโด โดนไล่ล่าอยู่นะครับเราหาเอาไม้ไปวางก่อนดีมะเดี๋ยวเอาไม้ไปวางก่อนไม้วางข้างบนนะครับฟึบวางนั่นไงแกได้อยู่ข้างล่างคูบอดีแกได้อยู่ข้างล่างแล้วเอ้ยเดี๋ยวทางเราตันโน ไม่โอ้โอ้ไม่โดนกินแล้วโดนกินไปหนึ่งทีคูบอดีไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหไม่มาช่วยกันเลยเจอแล้วเจอของแล้วอ๋อโดนกินอีกแล้วไม่ห้องนี้ไม่มีไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วมาทางนี้ก่อนนายระวังนายข้างหลังคูบอดีแกดดี้อยู่ตรงนี้เนี่ยยิงมันเอาแกดดี้ไปไหนแล้วแกดดี้อยู่ห้องไหนนั่นไงคูบอดีเอ๊ะมีคนโดนกินเหรอเดี๋ยวนะแล้วเราจะไปชั้นบนยังไงเนี่ยเอ๊ะสีเขียวแต่ว่าเราต้องเอานี่ขึ้นไปชั้นบนนะครับขึ้นไปก่อนขึ้นไปวางไว้ตรงนี้อ่ะ โอ้ยมีคนโดนกินทุกคนไง แกดดี้มานะครับเราต้องเอามาวางตรงนี้มาครับโอ้คูบอดีโดนแล้วโด ไม่เดี๋ยวเราต้องรีบวางก่อนโอเคพวกเราปีนขึ้นเร็ว ปีนเร็วว้าโดนกินแล้วโนเดี๋ยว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 อ่ะอ่ะ ช่วยด้วย โดนกันหมด